ก่อนจะไปชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง นะครับ กด Subscribe ให้ด้วย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ ก็แกะเป็นหัว หนุมานหัวพระพุทธก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็จะมีผ้ายันธงติดอย่างเงี้ย นะครับ นะครับ บางอันก็จะเป็น พระปิดตา นะครับ บางอันก็จะเป็นพระปิดตาปิด นะครับ บางอันก็เป็นพระพุทธนะครับ อย่างอันนี้เป็นพระปิดตานะครับ นะครับ อย่างนี้เป็นพระปิดตา นะครับ ตัวด้ามก็มีลักษณะที่เหมือนกัน นะครับ ขนาดความสั้นความยาวนี่ไม่เกี่ยวนะครับ นะครับ ลายผ้ายันก็ ก็คิดว่าจะเหมือนเหมือนกัน นะครับ ลายผ้ายันก็คิดว่าจะเหมือนเหมือนกัน นะครับ นะฮะ นอกจากผ้ายันธงชุด หัวหนุมานแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีหัวพระพุทธหัวปิดตาแล้วแต่ นะครับ ในวัตถุมงคลที่เป็นหนุมานนะครับ ก็ยังมีพระขัน นะครับ มีพระขันนะครับ แต่อันนี้เป็นมีดนะครับ เป็นมีด นะครับ ก็ยังมีพระขัน นะครับ ที่พบเจอผ่านมาก็จะมีสองขนาดนะ อันนี้จะเป็นมีดครับ ด้ามก็จะเป็นหนุมาน นะครับ เป็นหนุมาน ถวายถวายเนตรครับ ก็นั่งคุกเข่าพนมมือนะครับ จะมีจานอักขระที่ตัวด้ามมีดด้วย นะครับ นะครับ ตัวใบมีดเนี่ยเป็นเหล็ก นะครับ ขึ้นสนิมละ นะครับ มีความคมนะครับ ยังมีความคมอยู่ นะครับ ก็ในสมัยก่อนมีดหมอเนี่ย ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เป็นมีดที่ใช้ได้จริงนะครับ ไปดูได้อย่างหลวงพ่อเดิมเนี่ย นะครับ ท่านเป็น ต้นตำรับของมีดหมอบ้านเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าแท้ๆเนี่ย จะคมนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดของหลวงปู่พริ้ง นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นหนุมานที่เป็นไม้แกะ นะครับ หนุมานที่เป็นไม้แกะเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า มีหลายศิลปะนะครับ มีหลายศิลปะ นะครับ แต่หน้าตาก็จะเป็นหน้ากระบี่เหมือนกันหมด นะครับ นะครับ อย่างตัวนี้ก็อยู่ตลับนี่ผมก็ หวงนะครับ ครับ ก็เป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่ง นะครับ นะครับ ศิลปะเขาก็จะเรียบๆง่ายๆนะครับ จะมีอุดผงด้วย นะครับ จะมีอุดผง นะครับ ตัวใหญ่ก็อุดผงนะครับ ใบลานแบบลูกอม นะครับทีนี้การที่มาอยู่กับ ก้นหนุมานก้นพระปิดตาหรือก้นเครื่องรางต่างๆเนี่ยพระผงเนี่ยก็ไม่ได้มีความ เนื้อจัดอะไร นะครับ แล้วก็ยังมี เป็นหนุมานเนื้อผง นะครับแล้วก็ยังมีหนุมานเนื้อผงปั้น นะครับศิลปะสวยงามมากนะครับ นะครับอันนี้ก็จะ เจออยู่ประมาณ สี่ห้า องค์ นะครับหลายๆคนนะครับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่เล่นพระเก่าเนี่ยที่รู้จักผมเนี่ย ก็ก็ต้องบอกเลยว่าชอบมากนะครับแต่ว่าผมแบ่งให้ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เป็นของรักนะครับผม นะครับแล้วก็ ครับแล้วก็ต่อไปก็ยังเป็น เข็มจาน นะครับเป็นเข็มจานนะครับ ด้ามหนุมานนะครับปลายเป็นเหล็กจาน ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นของที่หลวงปู่ใช้จานนะครับ นะครับก็เป็นเครื่องมือเครื่องไม้ที่หลวงปู่ใช้นะครับ นะครับภายหลังมาท่านก่อนมรณภาพหรือยังไงเนี่ยครับท่านก็ แจกจ่ายแบ่งกันให้ลูกศิษย์ไป นะครับผม ครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมได้เล่าไปนะครับก็นะครับจุดประสงค์หลักเลยคือ ผมก็มีความมั่นใจเหมือนกันว่าเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะนำเสนอต่อจากนี้ไปเนี่ย ต้องมีไปตกหล่นที่อื่นบ้างนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผม แมน รัตนา นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องเครื่องรางหลวงปู่พริ้งใน แบบที่เป็นเครื่องรางไม้แกะเป็นหนุมานนะครับมีไม้แกะมีผงมีเนื้อผงปั้นเป็นหนุมานนะครับ แต่ว่าเรา ยังไม่มีงาแกะนะครับ ผมก็คิดว่า เครื่องรางหลวงปู่พริ้งนะครับที่นำเสนอในวันนี้นะครับหนุมานนะครับในหลายๆรูปแบบนะครับ ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ นะครับถ้าเกิดว่า ถูกใจ ก็กด subscribe นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาเป็นเวลานานแล้วนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมครับสวัสดีครับ